สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ กับตัวใหม่นะครับ ที่ผมไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยว่ะ <laughs> คือได้มาผมก็ไม่ใช้เว้ยนะครับ หมายเลขสิบสามแปลงร่างนะครับ เออ แปลงร่างได้ อ่ะ มาดูกันตัวในตู้นะครับ นี่นะครับ หมายเลขสิบสามนะ แปลงร่างเป็นในร่างแบบ ร่างสีเนี่ยได้นะ ร่างสีน้ำเงินเนี่ย เออ ได้นะครับ แล้วก็สิบสี่สิบห้านะครับ อืม เป็นตัวสลับร่างใช่ไหมอืม เฮ้ย ไม่ใช่ สลับตัว <laughs> ไม่ใช่สลับร่าง สลับตัวกันเล่นเนาะ ก็ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าถามว่าอยากได้ไหม เราเสียเพชรเปิดแล้วก็อยากได้อยู่แล้วอะ ข้างตู้ก็เป็นอูบุนะครับ อืม แต่จริงๆอันนี้มันก็เป็นตัวข้างตู้แหละ แล้วก็ข้างตู้เป็น support เป็นอูบุ โอ้โห ตัวข้างตู้นี่ผมมีหมดแล้วด้วยอ่ะ แม่งขยะจัดเลย อู้ข้างตู้ขยะจัดเลย ไม่ได้ใช้เลย จะมีแค่แบบ พอไปวัดไปวาก็ตัวนี้อะเนาะ อืม แต่ถ้าถามว่าอยากได้ไหม โอ้โห เสียเพชรมันก็อยากได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าผมได้มาผมเอาไปเล่นไหม พูดตรงนะ ผมไม่ได้เอาไปเล่น ผมไม่มีทีมเล่นด้วยซ้ำ มันจะเล่นกับทีมอะไรอะ ทีม Android เหรอ ทีม Android ตัวอะไรเก่งอะ ไม่มีอะ <laughs> ตัวอะไรเก่งครับ ทีม Android ไม่มีนะ เซลล์เหรอ เซลล์ตัว ตัว Ultra ก็เล่นไม่ได้แล้วนะ ถ้าถามผมอะ อืม ผมถามหน่อยว่า ไอตัวเนี้ย ไอทีมเนี้ย ผมถามหน่อยนะ มันจะสู้ทีมฟิเซอร์ โกคู แล้วก็เบร่างสี่ยังไงวะ <laughs> ไอสามตัว Ultra นะครับ มันจะสู้ยังไงวะ นะ หรือฟิเซอร์ โกคู คูริลิน ก็สู้ไม่ได้ ทีมนี้ก็สู้ไม่ได้นะ หรือโกคู ฟิเซอร์ แล้วก็โกคูหมัดไคโอ จะสู้ยังไง เนี่ยไอทีมเนี้ย สุดท้ายแล้วนะครับ ตัว meta หลักๆอะ ตัว meta หลักๆนะ มีตัวนี้ กับสองกับตัวนี้อยู่ดี สองตัว ที่แบบเล่นได้ยาวๆอ่ะ เออ ส่วนไอ้ตัวพวกนี้ผมว่ามันก็มันมันเล่นไม่ได้ สำหรับผมอะผมว่าผมว่ามันเล่นมันเล่นไม่ได้เว้ย มัน พี วี พี จริงไม่ได้เว้ย มันอาจจะมีคนเล่นได้นะแต่ถ้าถามผมว่าผมผมผมเล่นไม่ได้ <laughs> ผมคงไม่เอาทีมแบบ Android ไปเล่นนะครับ โอเค แต่เสียเพชรแล้วเราก็อยากได้นะ ถ้ามันติดแล้วผมต้องทำคอนเทนต์ลงช่องผมไม่เปิดนะเว้ย <laughs> นะ ก็ประมาณนี้นะ rate ศูนย์จุดห้า นะครับ ข้างตู้ไอ้สิบสี่ สิบห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุบุ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ เอฟข้างตู้ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ แต่ถ้าใครเป็นแบบไม่ได้แบบสายทำคอนเทนต์ต้องลงช่องมีช่องอะไรเงี้ย คุณดองเพชรต่อดีกว่า รอเปิดตัวความสามารถเจ๋งกว่านี้ดีกว่า มันจะมีอะไร มันก็ตายเกิด ถูกปะเออ นะครับ มันก็มันก็คือมันก็ตายเกิดอะ step หนึ่งสามร้อยสองห้าร้อย สามเจ็ดร้อยสี่หนึ่งพันห้าหนึ่งพันหกฟรีโอเคผมเปิดได้แค่ loop เดียวแหละ loop เดียวนะครับ ช่วงนี้แม่งแจกเพชรน้อยจัดเลยอะเกมอะ เออ มา พูดไปเยอะละ เปิดเลย ช่วงนี้พงเพชรไม่แจกครับ แจกน้อยมาก หลักๆของเกมนี้ผมว่าดองรอตัว Ultra ดีดีสุดๆ ดีสุดแล้วเก่งแน่นอน เออ ตัว Ultra เนี่ยเก่งแน่นอนครับ แต่มันอาจจะเปิดยากหน่อย แต่มานี่ คือมาใหม่มึงได้ใช้แน่นอนอ่ะ เออ คือถ้ามาใหม่ปุ๊บได้ใช้แน่นอน เก่งแน่ นะครับ แต่ตัว LF เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละ จะมีแบบตัวที่แบบเก่งไปเลยนะ เหมือนโกคูหมัดไคโอกับแบบ เฉยๆอย่างเงี้ย อืม อ่ะมาต่อ อย่างน้อยขออูบุ support จะได้ไหม โอ้ยถ้าแม่งเกลือแม่ง ถ้าแม่งไม่ออกเลยนี่ผมเอาเพชรมาทิ้งเลยนะ คืออย่างน้อยขอสิบสี่สิบห้าก็ก็ยังดีนะครับ จะได้เอาไปเล่นด่านกิจกรรมได้นะ อืม ตัวหน้าตู้น่าจะออกยากแหละ เปิด loop เดียวอะมันเปิดออกยากอยู่แล้ว แต่ขอแบบ ให้มีตัวพอไปเล่นกิจกรรมบ้าง
かっこいいスーパー。
โอ้ จบเลยว่ะ เอ้ย เจ็ดร้อยมาครับ ผมไม่บ่นมันเยอะไง มันเลยไม่ให้ เวจิต้าบอก กูเอง การันตีเกลือ เวจิต้า นี่คือ แอนิเมชันการันตีเกลือนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ถ้าเบมาเนี่ยไม่ใช่ผมจะเปิดให้ดู ผมจะเปิดให้ดูนะครับ มันคือการันตีเกลือครับ นี่ เรียบร้อย สิบสี่ดาวไปแล้ว อืม ต่อไป rate support นะครับ rate support คูณ ก็ขอหน่อยแล้วกัน เนาะ พันหนึ่งแล้วเนี่ย ไป อืม ท้องฟ้า นาเมกนะครับ มาดักออกมาช่วยลูกหน่อย ไม่มา ลุง ไม่ลุง ไอโกคูเฉยชนะเฉย ตูม โอ้โห มีแล้ว
お見せします。
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เฮ้ย ตัวใหม่ว่ะ
とどめは私が刺すよ。
โอ้โห ไอเราก็เห็นสคริปต์ไม่ขึ้น อุตส่าห์ดีใจ Android สิบแปด เออ ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจเห็นสคริปต์ไม่ขึ้น นึกว่าตัวใหม่จะมา ไม่ใช่ support ก็ไม่ออกกูดิ โอ้โห
孫悟空。
โอ้โห เจ๊งเลยกู สิบแปดตัวนี้ผมยังไม่มีอีกเหรอวะ มันเป็นข้างตู้ของใครวะ ตอนนั้น โอ้แต่อาร์ตสวยนะ อืม ต่อไปพันสุดท้ายแล้วครับ ก่อนฟรีแล้วแลกตั๋ว
オラが相手だ。
เอ้ย ท้องฟ้านอกโลก ผมไม่ค่อยจะจะได้นะ ท้องฟ้านอกโลกบาดักมาช่วยลูกหน่อย ไม่มา ไม่มาเจ๊งเลย
オラの全力だ。
โอ้โห ดวงกูนี่ แพ้ โอ้โห เสมอ เสมอมันไม่ไม่ค่อยดีหรอก อย่างน้อยตัว support ออกเลยก็ดีนะ อุบุอะ ไม่ได้หายเลยครับ แม่งเอาเพชรมาทิ้งเลยผมห้าพัน เวรจริงๆ อือหือ นอกจากได้อัดคลิปไม่ได้อะไรเลย เอ้ย สุดท้ายแล้วเว้ย ต่อให้มึงจะกากแค่ไหน มึงก็ออกมาเถอะ เอาไปเล่นกิจกรรม <laughs> จะได้ผ่านง่ายๆ เออ ท้องฟ้าขั้วโลกหน่อย โบลงโบลี่ออกมาหน่อย บาดัก ลุง
オラの全力だ。
บะโบลี่ โอ้โห ฟีเซอร์บอกกูมอบ ฟีเซอร์บอกกูมอบเลย เต็มที่แล้วครับพี่ ฟีเซอร์บอก เกลือจัดจัด ผมบอกเลยนะ เก็บเพชรเปิด ultra ดีกว่า เพราะแม่งเกลือเหมือนกัน ไหนๆเกลือแล้วเกลือตู้ที่แบบลุ้นของดีดีกว่า มาเกลือตู้แบบนี้มันน่าโมโห ดูดิ แม่งก็ไม่ให้กู เหี้ย LF แม่งไม่ออกสักตัวครับ ไม่เปิดแล้ว loop เดียวพอ แต่มันก็ยากแหละ เปิด loop เดียวให้ออกอะนะครับ ผมจะแลกอะไรเดี๋ยวเนี่ย แลก support อูบุหรือ แลกตั๋วดีครับ เอาตั๋วแล้วกันเนาะ ลุ้นต่อครับ อูบุ support ผมน่าจะไม่ได้ใช้ว่ะ อืม ผมน่าจะไปใช้เดนเด้นะครับ buff เลือดมากกว่า อันนี้มันก็แค่แบบตัด combo ตัด combo เสร็จก็มายืนจ้องหน้ากันต่อ วัดเชิงกันใหม่ คือเพื่อ ถ้าแบบตัด combo แล้วเราต่อการ์ดได้ก็ค่อยว่ากันใช่ไหมถ้าเป็นตัวแบบนั้นจะจะเก่งถ้าแบบ ตัด combo แล้วมายืนจ้องหน้ากันใหม่ โอ้โห วัดเชิงกันใหม่อ่ะ ใครเปิดก่อนก็ได้ปูดไปอย่างเงี้ย นะครับ ไม่เอาอ่ะ อ่ะ มา อันนี้มัน rate ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไป แต่ไม่น่าออกหรอก ผมเชื่อว่ามันจะไม่ออก อุ้ย แต่ ท้องฟ้า ขั้วโลกมาหลอกอยู่นะ ก็พอลุ้นเนี่ยยังพอได้ลุ้น จบแล้ว
オラの勝ちだ。
จบ ท้องฟ้าขั้วโลกแล้วไงต่อ ก็เกลือไปซะ สคริปต์ขึ้นเรียบร้อย
この世に悪が。
โอเค ประมาณนี้ครับ ใครที่ ดองเพชร อยู่ก็ดองต่อไปครับ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นตัวเปลี่ยน เมตาเกมอะไรครับ ก็โดนตบใน พี วี พี อยู่ดีครับ เชื่อผม ดองเพชรต่อรอตัวอัลต้าดีกว่า เก่งแน่นอน ได้ใช้แน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ